หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด สกาวาทีถามว่า รูปมีอยู่ในอรูปสัตว์ทั้งหลาย และอรูปสัตว์นั้น เป็นอรูปภพ เป็นรูปคติ เป็นอรูปสัตตาวาส เป็นอรูปสงสาร เป็นกำเนิดแห่งอรูปสัตว์ เป็นการได้อัตภาพแห่งอรูปสัตว์หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า รูปมีอยู่ในอรูปธาตุ และอรูปธาตุนั้นเป็นอรูปภพ เป็นอรูปคติ ละถึง เป็นการได้อัตภาพแห่งอรูปสัตว์หรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้า สกาวาทีถามว่า รูปมีอยู่ในอรูปสัตว์ทั้งหลาย และอรูปสัตว์นั้นเป็นภพ เป็นคติ ละถึง เป็นการได้อัตภาพ แห่งสัตว์มีขันธ์สี่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า รูปมีอยู่ในอรูปธาตุ และอรูปธาตุนั้นเป็นภพ เป็นคติ ละถึง เป็นการได้อัตภาพแห่งสัตว์มีขันธ์สี่หรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ สกาวาทีถามว่า รูปมีอยู่ในอรูปสัตว์ทั้งหลายหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสการสลัดออกแห่งรูปทั้งหลายว่า อรูปมิใช่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีกล่าวว่า หากว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสการสลัดออกแห่งรูปทั้งหลายว่าเป็นอรูป ก็ต้องไม่กล่าวว่าอรูปมีอยู่ในรูปทั้งหลาย หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด สกาวาทีถามว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสการสลัดออกแห่งรูปทั้งหลายว่าอรูป แต่รูปก็ยังมีอยู่ในอรูปสัตว์ทั้งหลายหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสการสลัดออกแห่งกามทั้งหลายว่า เนกขัมมะ แต่กามทั้งหลายก็ยังมีอยู่ในหมู่เนกขัมมะ อาสวะทั้งหลายก็ยังมีอยู่ในหมู่ผู้หาอาสวะมิได้ โลกิยธรรมก็ยังมีอยู่ในโลกุตรธรรมทั้งหลายหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง อรูเป รูปกถา จบ